คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ เราไม่ได้วิเคราะห์ด่วนกันมานานแล้วเนาะ ดังนั้นวันนี้ก็เริ่มต้นกันที่เหรียญ zipmex Token นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ภาพรวมเนาะ เส้นสีเหลืองเป็น สี่ ลง ห้า นะครับ เออ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูลึกลงไปอีกเนี่ย เส้นสีน้ำเงินเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ไม่ชัวร์ว่าจบหรือยังนะ เออ แต่ถ้าวัดจาก High สี่ ตอนนี้เนาะ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ อยู่ที่ สี่สิบห้า บาท ซึ่งมันสัมพันธ์กับ Fibo Retracement นะ เส้นขาวๆเนี่ยที่ สี่สิบสี่ บาทนะ เออ ดังนั้นก็มองว่าหลุมเนี่ย หลุมที่ zipmex น่าจะเป็นไปได้สูงเลยเนี่ย คือโซน สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก บาทนะ เออ โซนตรงนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะจบนะ แต่ถ้าไม่จบล่ะ ถ้ามันดิ่งลงไปต่อเนี่ย ลึกสุดใจเนี่ย ลึกเท่าไหร่นะ จากตอนนี้ที่ผมวัดนะ ลึกสุดใจอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ อาจจะต้องมองข้าม Fibo แปดสิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบสี่จุดสอง นะครับ เพราะว่าถ้าเรามองจากขาลงตอนเนี้ย โอกาสที่จะลงไปขนาดนั้นเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ เออ ก็มองไว้แค่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะ เออ ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนชั้นดีในการเริ่มที่จะเก็บของเลยนะครับ เออ ก็สำหรับ zipmex เนาะ ผมเชียร์ตลอดว่าเหมาะกับสายออมมากกว่าสายเทรดเนาะ ก็มองว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ดีนะครับ ที่จะเริ่มเก็บออมกันเนาะ เออ ดังนั้นก็เวลากราฟมันดิ่งเนี่ย อย่าไปซีเรียสนะครับ เหรียญนี้เนาะ เก็บออมไปเรื่อยๆ แค่นั้นพอนะครับ เออ แต่สำหรับคนที่ดอยนะครับ ดอยข้างบนนี้นะครับ หรือว่าบนยอดนี้เนี่ย อาจจะต้องเผื่อใจนิดนึงเนาะ เพราะอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งเนี่ย มันอาจจะขึ้นมาแล้วก็ติดแนวต้านเนี่ย โซน sideway หนักๆเนี่ย เออ น่าจะเป็นแนวต้านที่แข็งใช้ได้เนาะ ดังนั้น High Wave หนึ่ง อาจจะอยู่แค่แถวๆนี้เองนะ อาจจะยังไม่ได้หลุดดอยในเร็ววันนี้เนาะ เออ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มาเทรดเหรียญนี้ละกันนะครับ เหรียญต่อมาครับ tok นะครับ เออโห tok ก็ทรงเดียวกับ zipmex เลยนะ เออ เส้นสีน้ำเงินเนาะ หนึ่ง สอง สาม แต่ tok เนี่ยเหมือนทำสี่ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่เนาะ สี่เนี่ยผมเล็งไว้แถวแถว ศูนย์จุดแปด นะครับ เออ ขึ้นไปยังไม่เท่าไหร่เลยนะ ถ้าจะดิ่งตรงนี้เลยนะ แสดงว่าสามยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ ก็ต้องลุ้นกันนะ ให้ tok เนี่ยมัน rebound ขึ้นไปเนาะ อย่างน้อยเนี่ย ศูนย์จุดแปด เนาะ เออ ก็ลุ้นกันนิดนึงนะ แต่ถ้า tok ขึ้นตรงนี้ได้เนี่ย โอ้โห ลงห้าเนี่ย ตอนนี้กะคร่าวๆนะ ผมเล็งไว้แถวๆเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง เลยนะ ยังไงก็ต้องรอเห็น High สี่ ให้ชัดเจนก่อนเนาะ ผมจะได้ วัดกราฟแล้วก็จะพอเห็นความเป็นไปได้ของหลุมห้าที่แน่นอนมากขึ้นนะ เออ ก็เหมือนเดิมนะสำหรับคนที่ไปดอยข้างบนนี้นะ หรือข้างบนนี้นะ อาจจะต้องลุ้นนิดนึงเนาะ เพราะโซน sideway นี้น่าจะเป็น high หนึ่งนะ เออ ดังนั้นอาจจะต้องรอแบบ wave สามเลย แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าคุณช้อนข้างล่างเนี่ยหนักพอนะ ดีไม่ดีโซนตรงเนี้ยที่คนไปดอยโซนตรงนี้อาจจะหลุดก่อนนะ แต่ข้างบนนี้ก็ต้องทำทำใจนิดนึงเนาะ อาจจะต้องรอ wave สามของเส้นสีเขียวเลยนะ ถึงจะหลุดไปได้เนาะ อ่ะเหรียญสุดท้ายในวันนี้นะครับ yldy yldy เนี่ยก่อนหน้านั้นนะ ผมไปดูใน Trading View แล้วก็ถ่างดูไกลๆเลยนะ ดูภาพใหญ่ไกลๆเลยเนาะ ปรากฏว่าเดิมเนี่ยผมดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ใช่ไหม พอผมไปดู Trading View ดูไกลๆเลยเนี่ย ปรากฏว่า หนึ่ง สอง นะ แล้วที่ก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นมาเป็น สาม สี่ นะครับ ลง ห้า เนาะ ก็ถ้าลง ห้า แบบเนี้ย ก็ทรงก็จะคล้ายๆเหรียญอื่นๆเลยเนาะ เออ ก็มองว่าหลุมไม่ลึกนะ ลึกไม่ลึกเท่าไหร่ครับเนี่ย ลึกสุดใจอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะ อืม แต่ว่ากรอบต่ำสุดที่อย่างน้อยมันต้องลงคือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะ แต่ก็ส่วนใหญ่ผมมองว่า ห้า มันต้องหลุดโล สาม ลงไปเนาะ ดังนั้นก็น่าจะต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ลงไปนะ ก็จะมองว่าจะเป็นหลุมของ yldy นะครับ เออ สำหรับ yldy ก็เหมือนเดิมนะ สำหรับคนที่ดอยช่วงเนี่ย ช่วง สาม สี่ ที่เราเคยมอง หนึ่ง เวฟเป็นเวฟหนึ่งลงสองกันมานะ ช่วงนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย พอจะอุ่นใจได้หน่อยเนาะ เพราะเวฟหนึ่งตรงนี้เนี่ย ยังไงก็ทะลุสี่ขึ้นไปนะครับ เออ ดังนั้นเนี่ย คนที่มาดอยกลุ่มตรงเนี้ยรอดนะครับ หรือดอยกลุ่มตรงนี้ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านู้น ตรงนี้ก็รอดนะครับ แต่คนที่ดอยช่วงลิดเหรียญใหม่ๆเนี่ย อันนี้ทำใจนิดนึงนะ อาจจะหลุดดอยยากนิดนึงนะ เว้นแต่ว่าคุณไปช้อนข้างล่างเนี่ยหนักเลยนะ เออ ช้อนมาหนักๆเลยนะ โอกาสที่จะหลุดดอยก็พอจะมีอยู่นะ แต่ถ้าไม่ช้อนเลยเนี่ย กลัวใช่ไหม หรือว่าอะไรเนี่ย อาจจะต้องรอเหมือนเหรียญอื่นๆนะ รอเวฟสามของเส้นสีเขียวนะครับ เออ รอเวฟสามเนี่ยเป็นเส้นสีส้มนี้นะ อืม ถึงจะหลุดดอยได้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับคนที่ไปดอยเหรียญเล็กเหรียญกาวอะไรใน zipmex หรือว่าเหรียญประมาณนี้นะ เหรียญที่พอจะมีพื้นฐาน แต่พื้นฐานค่อนข้างอ่อนแอเนาะ ก็มันก็หลุดดอยได้อยู่ครับ ดังนั้นผมเป็นกำลังใจให้ทุกเหรียญสำหรับทุกคนที่ถือเลยนะ ว่าโอกาสหลุดดอยมันมีอยู่นะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ด่วน Zipmex Token tok แล้วก็ yldy นะครับ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ